ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการติดตั้ง กล้องวงจรปิด CCTV รุ่นใหญ่กล้อง มันเป็นกล้อง ที่ใช้ติดภายนอกได้ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า สั่งสินค้ามาในกล่องได้อะไรมั่ง ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นขา กล้อง เริ่มเทิม พร้อมสาย ก็ไม่มีอะไรอันนี้นะ คู่มือติดตั้งขา ขนาดขายังมีคู่มือมาให้ติดตั้งเนี่ย ในกล่องก็มี ตัวนี้เป็น แหล่งจ่ายไฟมาแปลง อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว ยึดสายป้องกันน้ำเพราะมีซีลมีอะไรมันด้วย แล้วก็ตัวนี้ พุกยึดติด กับผนัง แล้วก็ตัวนี้ ตัวกล้อง ไม่หนัก น้ำหนักไม่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ 2 เสา ไฟ LED 6 ดวง แล้วก็ เลนกล้องอย่างใหญ่แล้วก็เซ็นเซอร์ แล้วก็มีชุดสายมา เดี๋ยวดูทีตอนติดตั้งยังไงนี่ คู่มือการติดตั้ง ภาษาจีนภาษาอังกฤษ โอเคของมีมาแค่นี้ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการ ประกอบ ไม่มีบอกมา ต้องลุยเอง มีแต่ติดตั้ง น่าจะ ต้องไขออกก่อน ไขน็อตด้านข้าง แล้วก็ยกขึ้น เดี๋ยวตำแหน่งนี้ ดูให้ดีเดี๋ยวต้องถอดอีกรอบ กล้องจะหันหน้าไปด้านโน้นโอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอาน็อต ที่เขาให้มา2ตัวนี่ตัวใหญ่ ดู ก็ประมาณนี้ แล้วก็เสียบลงไปที่เดิม ก็ใส่น็อตด้านข้าง กลับคืน ขันแค่ตึงๆพอประมาณ เสร็จแล้ว สายนี่น่าจะมาจ้ำรวมกัน เส้นนี้ เนี่ยเขาเสียบไม่ได้เสียบได้ทางเดียวโอเคไม่ต้องกลัวผิด อันนี้เป็นปุ่มกดอันนี้เป็นสายแลน แจ็คตัวนี้ ก็เสียบไม่ได้แล้วเสียบได้อันเดียวเหมือนกันอันนี้ เพราะตัวนี้ปุ่มกดกับสายแลนไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อันนี้เป็นสายนี่จาก power มาแปลงเสียบปลั๊ก ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ไปติดได้เลย ก็หาที่เก็บสายเอา โอเค เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการโหลดแอปตั้งค่าครับผม โอเค เอากล้องไปเข้าที่แล้วเราก็มาทำการโหลด แอปมันก่อนนี่เขาให้มา เข้าไปที่ LINE แล้วก็แตะไปที่สแกน QR code นี่ ปึ๊กเข้าไปนี่ก็จะขึ้นมา แตะปึ๊บ มันจะวิ่งเข้าไป ก็กดดาวน์โหลด จะติดตั้งตรงนี้หรือว่าจะไปที่ Play Store ก็ได้ไปเปิดในแอป Play Store แล้วก็กดติดตั้ง รอติดตั้ง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ ออกไปก่อนก็ได้ไปดูว่า มาหรือยัง ปึ๊บมาอยู่นี่แล้ว yoosee แล้วก็แตะเปิดไปที่แอปเลย ปึ๊บ อันนี้ก็ เห็นด้วยไปเลยอันนี้อะไรบทสรุปและนโยบายความเป็นส่วนตัว มีหลายอย่างวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆ เข้าโดย WhatsApp Line Facebook ลงทะเบียน ต้องเข้าไปที่ลงทะเบียนก่อนว่าเรายังไม่มีประวัติ พอ เราใส่เบอร์โทรเข้าไปปุ๊บเขาก็จะส่งรหัสยืนยันมาให้ 463267 แล้วก็มาใส่ 463267 ตรงนี้ใส่ รหัสผ่าน ของกล้องเรา แตะก่อนอันนี้ต้องแตะก่อนนะครับกดปุ๊บ โอเคครับเมื่อ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งตัวกล้อง เรียบร้อยแล้วก็ ต่อไฟ เสียบไฟเขาเลยนี่ มันจะเหลืออยู่ขั้วหนึ่งเสียบไฟเข้าเลยปุ๊บ กล้องเขาก็จะหมุน นะ เขาก็จะ รันระบบเข้าไปก่อน รอให้เขาหมุนให้เรียบร้อยก่อน ก็สวิงได้เยอะอยู่ นี่กล้องมันใหญ่หนักจะมีส่งเสียงด้วย เดี๋ยวรอสักครู่ ให้เขา หมุนให้ เขาหยุดนิ่งก่อน น่าจะ หมุนครบซ้ายขวา แล้วมาหยุดตรงกลางก้มเงย รอสักครู่ ปึ๊บแหงน โอเค เสร็จแล้ว เราก็ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่แอป ลงทะเบียนใช้ไลน์ง่ายที่สุดผมลองนะเมื่อกี้ เข้าลงทะเบียนแตะที่เข้าที่ไลน์เลย จะไวที่สุดแล้วก็พอแตะมาก็จะมาหน้านี้เพิ่มอุปกรณ์ใหม่แล้วก็มาสแกนนี่ สแกน QR code ข้างตัวกล้อง ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็กดดำเนินการข้างต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปปุ๊บ ก็ ให้เปลี่ยนเป็น 2.4G เพราะกล้องมันรุ่นนี้ไม่รองรับ 5G แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป แล้วก็ไปที่เชื่อมต่อ ปึ๊บ เขาให้เชื่อมต่อแล้วก็ ให้เชื่อมต่อตัวนี้เข้าไป ตอนนี้ให้รีบย้อนกลับไปที่แอปเขาบอกเนี่ย ปึ๊บ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
เขาบอกกำลังเชื่อมต่อ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
ก็รอให้เขาต่อให้เสร็จ กล้องเขาก็จะพูดเข้าไป ปึ๊บ มาถึงหน้านี้ เราก็จะผมเอาเป็นบ้านแล้วกัน ตั้งชื่อให้กล้อง ดูตอนนี้ปึ๊บ เขาก็จะบอกวิธี การขยายการอะไร เรียบร้อย แล้วก็กด ก็จะขยับได้ ดึงตรงนี้ก็ได้เนี่ยปุ่มกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ เสถียรถือว่าเสถียรเลยอะการสวิงการอะไร แล้วก็ ตัวนี้น่าจะบันทึกวิดีโออันนี้พูดไปที่กล้อง ทดสอบ ให้ได้ แล้วก็ตัวนี้เปิดเสียงกล้องให้มาดังที่มือถือเรา แล้วก็มีแอบอยู่ตรงนี้อีก3ขีด อันนี้ดูย้อนหลัง นี่สัญญาณ เตือนแล้วก็อันนี้เปิดไฟ นี่ สามารถเปิดไฟได้กลางคืน แล้วก็อันนี้ดูหลายหน้าจอถ้าเราติดหลายตัว ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เราก็ลองกดออกไปที่ ปึ๊บปึ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะลองปิด Wi-Fi แล้วก็จะลองเข้าไปเปิด แล้วก็จะลองแตะดู โอเคกล้อง เขาเชื่อมกับ Wi-Fi แล้วตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi แล้วผมใช้ เน็ตมือถือเน็ตซิม โอเคแค่นี้ถือว่า ภาพสวย ชัดมาก แจ่ม แล้วก็สามารถสวิงได้ ซ้ายขวาขึ้นลง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เรียบร้อย ติดตั้งแค่นี้ง่าย ดูคลิปจบก็สามารถทำกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ